ต้นยา
ต้น
หญ้าน้ำดับไฟ นะต้นยา
พญางูเขียว
หญ้าน้ำดับไฟจะเป็นสีม่วง
หรือต้นนะ
ดอกสีม่วง หรือคอยงูเขียวภาษาอีสานเด้อเอิ่นคอยงูเขียว
คอยงูเขียว
ภาษาภาคกลาง
หรือต้น
เรียกว่า
รักน้ำ
หญ้าน้ำดับไฟ
นะ นี่ต้น
ขอให้ทุกท่าน
เป็นลักษณะนี้
ดูชัดๆดูตัวอย่างและนำไปหานำมาต้มแก้โรคไต
ลักษณะนี้ มีดอกสี
ไตเสื่อมไตหมดสภาพ
ม่วง ดอกสีม่วง
นั่งนานหรือรับประทานยามากเกินอัตราทำให้
ต้นอีสานเรียกต้นคอยงูเขียว
แพ้ไต นี่ท่านต้องมาล้างไต มารักษาไตด้วยหญ้าน้ำดับไฟหายจริงๆคนหายมาหลายร้อยหลายพัน
หรือภาคกลางหญ้ารักน้ำ ต้นของมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย
แล้วจึงบอกต่อให้ญาติโยมทุกท่าน
ผมมาดูใกล้
จากช่องยุติธรรมนำคาถาโปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เป็นโรคไต
เห็นไหม นี่ต้นนี้ ต้นพญางูเขียว
ให้
ต้นน้ำรัก
นำยาตัวนี้มารับประทานและท่านจะหายและอายุจะยืนนะขอฝาก ยาหญ้าน้ำดับไฟ
ต้นพญางูเขียว
หรือ
หรือต้น
ต้นพญางูเขียวภาษาอีสาน
รักน้ำ
หรือภาค
ภาคกลางเรียก
ใต้ภาคเหนือ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าไง
เนี่ย
นะก็ไม่รู้ก็ขอให้ดูตัวอย่างและนำไปหามาต้ม
มันเกิดตาม มันจะเกิดตามไอ้นี่เกิดตาม
รับประทานนะฮะ ดู
ป่า
คลิปให้จบเลยนะฮะ
ที่มีน้ำหน่อย
แล้วจะรู้ ว่าทำอย่างไร
ชื้นๆหน่อย
วิธี
แต่ถ้า
ทำอย่างไรต่อไปขอเชิญท่าน
ป่าบนเขาบน ดงไม่มีนะ
ดูคลิปให้จบ แล้วท่านจะเข้าใจ
ตาม
นะฮะ
เหมือนต้นเขาเรียกต้นคอยงูเขียว หรือต้น งูเขียว ต้นรักน้ำ น้ำรักน้ำ เนี่ยภาคกลางนะให้ดูชัดๆเนี่ยคนที่เป็นโรคไตนะ เป็นโรคไต ระยะใดก็ตาม ละเยอะ1 2 3 4 5ก็ตาม ระยะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ นี่ ช่องยุติธรรม นำคาถายุติธรรมนำยาดีวิเศษ มาให้ญาติโยมดู ต้นน้ำรัก หญ้ารักน้ำ เอาตรงนี้มันไปต้มนะ ในต้น ในต้นมัน จะมานำมาปลูกไว้ นะ คนที่เป็นโรคไต เอามาต้ม น้ำ เนี่ย น้ำขนาดนี้ นะ แล้วก็นำไปตากแดดก่อนก็ได้ นำไปตากแดดเนี่ย ตากแดดแล้วก็ นำไปต้มนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ต้นคอยงูเขียว ยืน น้ำรัก <coughs> หญ้านะหญ้า รักน้ำเนี่ย ต้นพญางูเขียวแก้ โรคไตเสื่อมไตอักเสบ หรือโรคไตไม่ต้องฟอกไตไตเรื้อรัง ต้มภายใน ถ้าเป็นหนัก ก็เดือนหนึ่งคงจะหาย ต้มจนหมดนำไปตากแดดก่อน นำไปตากแดดก่อนตากพอตากแดดแล้วก็นำไปต้มนะ จะได้ยาดีนะ เห็นตัวอย่างเลยเนี่ยนะ เห็นตัวอย่างให้ดูเนี่ย ดอกสี ม่วงนะถ้าพยาถ้าคอยงู มันจะเป็นดอกสีแดง อันนี้ดอกสีม่วง ตอนเช้ามันจะขึ้นดอกนะตอนขึ้นดอกตอนเช้าถ้า พอ สายไปดอกมันจะ ร่วงหล่นลงไปเราจะมองไม่เห็น นี่ อาตมามาปลูกไว้เนี่ย เอาไว้ต้มนะอาตมาก็เป็น ไตเหมือนกันดอกไตนะดอกไต แล้วต้ม ก็หายนะ เดี๋ยวจะนำไปต้มให้ดูนะ ต้มให้นะต้มเนี่ยเอาไปเราได้แล้วไปตากแดดก่อน เนี่ย มันจะเป็นนี่ ของแท้นะ เห็นชัดๆนะ เราจะนำส่วนนี้ ไปตากแดดแล้วก็ต้ม หรือจะต้มสดๆก็ได้ถ้าต้มสดๆมันจะ รสชาติมันจะนั่นหน่อยมันจะ นืดๆหน่อย ทำตากแดดแล้วหั่นตากแดดนะ หั่นตากแดด แล้วนำไปต้ม แล้วจะ บอกวิธีต้มนะ ฟอกไตนะ เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนำไปต้ม เอาน้ำไปตากแดดก่อนนะ กินนานไม่มากเขาต้อง ต่อไปต้มไม่มากต้ม นี่มันต้มได้เป็นเนี่ยเป็นโรคไตแค่นี้ก็หายนะ โรคไตแค่นี้ก็หาย ดอกมันจะสี ม่วงๆนะดอกสีม่วงๆดอก หญ้าน้ำดับไฟก็หั่นแล้วก็มานำมาตากแดด ให้มันแห้งหน่อย เดี๋ยวนำไปต้ม ตากแดดแล้ว สัก วันสองวัน พอมันแห้งดีหน่อย ไม่ได้รสชาติที่กลมกล่อม ก็นำไปต้มเดี๋ยว ติดตามนำไปต้มอีกทีหนึ่ง
ติดตาม การต้ม หญ้า คอยงู หญ้า น้ำดับไฟ ต้ม ต้ม แค่นี้มัดแค่นี้ เป็นมัด เราใส่ในนี้เลย ผม ออกไปเรียบร้อยต้ม หญ้าน้ำไฟถ้าเราเป็น แบบนี้ ถ้าแบบนี้สดๆต้มไป มันจะเหม็นเขียว รับประทานไม่อร่อยแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้มันก็เสียง่าย แต่ถ้าเป็นแห้งๆแห้งๆแบบนี้ แห้งๆแบบนี้เรามามัด เราต้องหั่นเป็นมัดมัดมัด มัดมัดตากแดดมัดมัดเลยก็นั่น แล้วก็มัดไปเงี้ยแล้วก็ต้มง่ายๆแล้วมัดอย่างเงี้ยมันก็ได้ไว้ได้นาน เป็นหลายเดือนเป็นปีถ้าเป็นสดๆนี่ ต้มแล้วมันก็ทานได้ 2-3 วันก็เหม็นเขียวไม่อร่อย อันนี้มันต้มแล้วเป็นเงี้ยต้มแล้ว เอา กอง แล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้รับประทาน เช้า เที่ยงเย็น รับทานเช้าเที่ยงเย็นมันจะน้ำมันจะ อร่อย อร่อยมาก แต่ถ้าเป็นงี้ทานไม่ได้ต้องต้มแล้วทานไม่ได้เลยเขียวๆเนี่ย เขียวเนี่ยลักษณะต้นของมันเขียวๆเนี่ย มันคอยงูหรือหญ้าน้ำตะไฟนะภาษาภาคกลางเรียก ขึ้นตาม ที่ ชื้นๆหน่อย ตามรั้วตามข้างถนนหนทางเนี่ยนะ ตามคลองตามอะไรเนี่ยข้างๆคลองนะ หญ้าน้ำตะไฟ มันจะไม่มีหนามเหมือนคอยงูธรรมดาคนงูสีแดงคนงูสีขาวจะมีหนามแต่อย่างนี้เรารูดอย่างนี้ไม่ได้ปักมืออันนี้ปักไม่รูดไม่เป็นไรไม่มีหนามดูขึ้นรูลงได้เนี่ย ยาน้ำไฟ หรือคอยงูเขียว ภาษาก็เรียกคอยงูเขียว เป็นขึ้นเป็นบางที่ไม่ได้มีทั่วไปนะขึ้นเป็นบางที่แต่ทั่วไปแหละแต่ ทั่วไปแหละจะขึ้นเป็นบางที่ทุกจังหวัดเนี่ยมีหมดแต่ว่านะเนี่ยนำมาต้มเดี๋ยวจะรับทานให้ดูนะรับทานให้ดู คนที่เป็นโรคไต ไม่ต้องฟอกไตนะเป็นโรคไตต้องฟอกไตนะโรคไตไม่ต้องฟอกไต ใช้ ต้น คอยงูเขียวหรือหญ้าน้ำดับไฟมาต้มรับประทาน เป็นหนักก็ต้มแค่เดือน2 เดือนก็หายไม่ต้องฟอกถ้าฟอกไตนะนับเดือนได้ ชีวิตเรามันมีค่าแค่นี้มันก็ แล้วก็ ทำเป็นนี่ ทำเป็นนี่ เป็นมัดๆแล้วก็ นั่น เป็นมัดเลยนี่แล้วก็ไปตากแล้วไปตากแดดมาทำเป็นมัดเป็นมัดได้หรือจะหั่นก็ได้ หรือหั่นเป็นฝอยนี่ก็ได้ หั่นเป็นงั้นนี่ก็ได้ ทำให้อย่างมัดแต่เราต้องไม่ต้องมัดหรอก ต้มกินได้แต่ถ้ามีคนสั่งเราก็ต้องเป็นมัดให้ มัดส่งไปให้นะ มัดส่งไปให้นะส่งไปให้เนี่ย เนี่ยแต่ ถ้าเรานี่ก็ มันอ่อนๆนี่ก็ทำเป็นมัดได้เนี่ยทำเป็นมัด เป็นมัดได้นะ เป็นมัดเป็นมัด ไปตากแดดก็แห้ง หรือตากแดดก่อนค่อยมามัดก็ได้นะ เป็นมัดนะ มันก็ได้ นะแล้วก็ทำไปต้ม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะกำลังนั่นแหละ ต้มนานแล้วต้มนานแล้วก็กำลังจะ ไปรับประทานแล้ว ต้มแล้ว ประมาณสัก10 นาที น้ำเดือดแล้วก็ ตักขึ้นมามันจะสี สวยเลย เดี๋ยว มีฝุ่นอยู่ ได้แล้วเนี่ย มันก็ออกสีคล้ายสีชา ถ้าเราตากแห้งนะหอม หอมมากเลยคล้ายๆงวงช้างเลยหอม หอมรับประทานง่าย แต่ถ้าเป็นเขียวๆเขียวๆอย่างเงี้ย เขียวๆเนี่ย มันกินไม่อร่อยมันกินไม่ได้เรื่องเลย มันเหม็นขิวอันนี้เราตากแห้งเนี่ยจะหอมเหมือนชาเลยรับประทานเช้าเที่ยงเย็น หรือตอนดึกได้นะ แก้โรคไตเสื่อมไต หมดสภาพจะฟอกไตไม่ต้องฟอกใช้ยาตัวนี้ รับประทานเลยนะ หายมีคนหายแล้วหายแล้ว หายแล้วเนี่ยอาตมาก็เป็นเนี่ยอาตมารับประทานแล้วก็มันก็ดีอ่ะดี ดีรับประทานดี ทั้งเป็น ไตนะนั่งนานรับแขกนาน ทั้งเป็นไตสวดมนต์นาน ทั้งเป็นไตทั้งเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งลำไส้ก็หายแล้วนะแต่ว่าไตเนี่ย กำลังเป็นไตแต่ยังไม่ถึงเสื่อม แต่เรารับประทานก็ดีขึ้นนะเนี่ยจึงใช้ดีจึงบอกต่อให้ญาติโยมรับไปรับประทานนะ แล้วบอกญาติพี่น้องต้น หญ้าน้ำดับไฟ หรือว่ายางูเขียวภาษาอีสานเรียก แต่ถ้า ภาคอื่นภาคเหนือภาคใต้ไม่รู้ว่า เขา จะเรียกว่าไงไม่รู้ไหมนะแต่ภาคอีสาน ของเฮาเนี่ยเป็นต้นพญางูเขียว แต่ภาคกลางก็เรียก หญ้าน้ำดับไฟ รู้แค่นี้แต่ว่าภาค เหนือ ไม่รู้ฮ้องว่าอะหยัง ภาคใต้ไม่รู้ แหล่งอะไร เนาะ เนี่ยขอให้ ดูตัวอย่างก็แล้วกันดูตัวอย่างในคลิป ขอ ฝากญาติโยมที่เป็น โรค ไตอักเสบไตเสื่อมไม่ต้องฟอกไตกินยาตัวนี้หายรับประกัน 1,000,000% รับประกัน1,000,000%ขอเจริญพรทุกท่านจงหายโรคหายภัย หายโรคไตเห็นทันตาเห็น ไม่ถึงเดือนก็หายบางคนก็10-20 วันหายบางคนก็เดือนบางคนก็2 เดือนบางคน3 เดือนแล้วแต่ไต ระยะไตที่1ที่2ที่3นะ ไม่ต้องฟอกไตขอเจริญพรทุกท่าน เรียบร้อยแล้วก็นำมารับประทาน หอมกลมกล่อม นะ ทานง่าย หมดแก้ว ทานง่ายๆหมดแก้ว ก็จะได้ ปรารถนาหายเลยโรคไตนะ โรคไตที่เป็นไตรับประทาน ระยะเราเป็นนานไหมถ้าเป็นนานเราก็ใช้เวลาทานนานเช้ากลางวันเย็นหรือก่อนนอนด้วยนะ ขอเจริญพรขอให้ทุกท่านจงหายโรคไต ผมปรารถนา พุทโธธัมโมสังโฆรักษา ให้หายโรคหายภัยอายุมั่นขวัญยืน190 ปีสาธุเจริญพรทุกท่าน